กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พบและเจอกับลุงสันทำไปตามปะสากันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันจะมาทำการซ่อมนะครับโทรทัศน์นะครับที่เปิดติดนะครับมีเสียงแต่ไม่มีภาพนะครับ ก็คือไอ้เจ้าโทรทัศน์ LG เครื่องนี้นะครับโทรทัศน์เครื่องนี้เป็นโทรทัศน์ยี่ห้อ LG นะครับแต่ส่วนรุ่นอะไรนั้นลุงสันไม่รู้นะครับอาการของเจ้าโทรทัศน์เครื่องนี้นะครับก็มีอาการที่เปิดติดนะครับมีเสียงแต่ไม่มีภาพลุงสันก็เลยตั้งใจว่าดูภายในว่าอาการเสียของเจ้าโทรทัศน์เครื่องนี้นะครับเกิดจากอะไรนะครับ ในโทรทัศน์เครื่องนี้ก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ อย่างเช่นนะครับวงจร T-con นะครับวงจร T-con ก็คือวงจรจ่ายสัญญาณภาพให้กับจอนะครับ อันที่2ก็คือนะครับ เป็นวงจร power supply power supply ก็คือตัวจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ แต่ลุงสันคิดว่าที่จะเสียนี่จะมีอยู่2อย่างเนี่ยก็ไม่ power supply นะครับ power supply ที่จ่ายไฟให้กับจอภาพเสียหรืออาจจะเป็นแผงวงจร T-con ในตัวที่จ่ายสัญญาณภาพเนี่ยเสียนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาทำการรื้อดูก่อนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งถ้าเป็นวงจร T-con นะครับลุงสันก็จะต้องสั่งนะครับสั่งซื้อ จากใน shop หลายๆหลายๆ shop ลอง search เข้าไปดูนะครับ เพราะว่าลุงสันเองก็ไม่เป็นนะครับ ส่วนการที่ลุงสันจะถอดมาซ่อมเนี่ยก็คือ ลุงสันไปศึกษาใน Data Sheet นะครับ ดูในคู่มือการซ่อมงานช่างของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เลยจะมาลองชำแหละดูนะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับ ว่าลุงสันจะสามารถทำให้เจ้าโทรทัศน์เครื่องนี้ฟื้นคืนชีพมาดูได้เป็นปกตินี่นะครับลุงสันก็ได้เจอแล้วนะครับ รหัสของเจ้าโทรทัศน์รุ่นนี้นะครับ โทรทัศน์รุ่นนี้เป็นโทรทัศน์ LG นะครับ LCD TV นะครับ ขนาดจอภาพ 32 นิ้วนะครับ รุ่น 32CS นะครับ 460 TA รหัสสินค้าไม่ต้องดูนะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ AC 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ 12 1.2 แอมป์นะครับ 120 วัตต์นะครับ นี่เขาได้ระบุมาด้านหลังที่ลุงสันก็เพิ่งจะเห็นนะครับ เดี๋ยวลุงสันจะมาทำก่อนนะครับว่านะครับ ไอ้เจ้าโทรทัศน์เครื่องนี้มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถอดน็อตนะครับน็อตที่ถอดนี่ก็เก็บกันไว้ดีๆด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเราถอดออกมาแล้วเราก็จะกลับเราจะต้องนำกลับเอามาใส่เหมือนเดิมเดี๋ยวน็อตจะไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าญี่ปุ่นทำเกินหรือเปล่านะครับออกมาแล้วนะครับ
ไม่รู้แกะถูกหรือเปล่าน็อตก็แกะออกหมดแล้วนะครับแต่ทำไมถึงเปิดไม่ออกหรือว่ายังลืมถอดตัวไหนหรือเปล่า สำคัญที่สุดนะครับน็อตนี่ต้องนะครับเก็บเอาไว้อย่างดีเลยเดี๋ยวก็จะ แกะยากเหมือนกันนะครับแกะยากเหมือนกันไม่ออกทำไมถึงไม่ออกไม่รู้เดี๋ยวก็ลองมาใช้วิธีแกะกันดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ
นะครับนี่ก็ถอดออกมาแล้วนะครับลุงสันได้ถอดออกมาแล้ว ก็นี่จะเป็นวงจรนะครับกระจายสัญญาณภาพอันนี้จะเป็น power supply นะครับที่ลุงสันบอกว่าจะต้องนะครับลองมาดูนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า จะเกิดจากอะไรโอ้โหถ้าเป็นแผงนี้นะจบเลยลุงสันคงหมดปัญญาแน่ๆ นะครับแต่ลุงสันน่ะ คือจะดูนะครับว่าไอ้พวกไฟ backlight อะไรพวกนี้นะครับตอนที่ลองเปิดนะมันติดนะครับไฟ backlight ติดเกือบทุกอันเลยนะครับ จะไม่มีอันไหนที่เสีย แล้วก็ยังไม่แน่ใจนะครับมันก็จะมีแผงตรงนี้อีกแผงหนึ่งนะครับแผงตรงนี้ก็เป็นแผงที่จ่ายไฟไปหา backlight นะครับส่วนนี้เป็น power supply นะครับเราจะมาดูนะครับลุงสันจะมาดูนะครับว่า capacitor เนี่ยมาเช็คดูเนี่ยมันมีตัวปูดอยู่เนี่ย2ตัว นะครับมันมีC ที่บวม นะครับ2ตัวแล้วก็ยังไม่รู้อีกว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะมีตัวไหนที่เสียอีกหรือเปล่าหลักๆเลยเดี๋ยวลุงสันจะทำการนะครับถอดเอาเจ้า power supply ตัวเนี้ยออกมาทำการเช็คดูก่อนนะครับว่า มันถูกจุดไหมที่ลุงสันคิดนะครับถูกจุดไหม ลองไล่ดูนะครับเดี๋ยวลุงสันจะลองไล่ดูนะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกับลุงสันนะครับ C ถ้าเกิดเป็น C ปูด C เสียตัวนี้สามารถซ่อมได้นะครับแล้วก็นำเอาไอ้เจ้า power supply ตัวนี้ถอดออกมาแล้วก็ถอดเอาไอ้เจ้า C capacitor ที่มันเสียเนี่ยเอาออกนะครับแล้วลุงสันก็จะมาไล่ตะกั่วดูนะครับคิดว่าแผงกระจายสัญญาณเนี่ยนะครับไม่กระจายสัญญาณภาพและเสียงเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา นะครับลุงสันคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าตอนนี้ที่สังเกตเห็นเลย นะครับคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยเพราะว่าครั้งหนึ่งลุงสันเคยซ่อมจอคอมก็มีอาการแบบนี้แหละจอไม่ติดก็เป็นเพราะว่า capacitor บวมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับลุงสันจะปัดฝุ่นนิดหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยจะมาทำการถอดออกมาดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลุงสันจะทำการถอดเจ้า power supply ตัวนี้นะครับออกไปทำการเช็คดูก่อนนะครับว่า จะมีนะครับ อุปกรณ์ในวงจรนี้มีอะไรเสียบ้างนะครับก็จะได้มารู้กันนะครับว่าลุงสันจะต้องทำการซ่อมอะไรบ้างนะครับโทรทัศน์เครื่องนี้นะครับ มันจะมีวงจรอยู่นะครับอยู่ระดับหนึ่งนะครับเป็นวงจรก็ที่ลุงสันบอก power supply ก็ลักษณะคล้ายๆ power supply เลยนะครับที่เป็น power supply ที่จ่ายไฟนะครับตั้งแต่3โวลต์5โวลต์นะครับ3โวลต์5โวลต์จนถึง12โวลต์นะครับแต่ลุงสันไม่รู้ว่าเจ้า power supply ตัวนี้นะครับจ่ายกระแสไฟอยู่ที่กี่โวลต์นะครับถอดไปลองเช็คกันดู นะครับพี่ๆเพื่อนๆก็ถ้ากลัวจำไม่ได้หรืออะไรก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับลุงสันก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับถ่ายรูปเก็บเอาไว้เวลาเราถอดสล็อตตัวไหนออกนะครับก็จำให้ได้ว่าเราถอดมาจากตัวไหนถอดไอ้เจ้า
ก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ
power supply ที่ ถอดออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยนะครับพี่ๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูเจ้า capacitor 2ตัวนี้นะครับเนี่ย2ตัวเนี้ย นะครับเนี่ยสังเกตดูง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับจะบวมนะครับเจ้า capacitor 2ตัวนี้จะบวมลุงสันจะลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน capacitor 2ตัวนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยน capacitor 2ตัวนี้นะเนี่ย2ตัวนี้ถ้าหายนะครับและลุงสันเปลี่ยนแล้วจะลองไปเสียบนะครับเข้ากับเจ้าจอโทรทัศน์นะครับแล้วลองเปิดดูว่าจะมีภาพขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวจะมาลองทำกันดูนะครับก็เดี๋ยวลองมานะครับลองมาดูกันนะครับว่าที่ลุงสันคิดนี่มันจะถูกไหมนะครับที่ลุงสันคิดว่ามันเป็นเพราะ2ตัวนี้จะถูกไหมแล้วเดี๋ยวก็จะมาไล่ดูในวงจรกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นลุงสันจะต้องมาทำการถอดไอ้เจ้า capacitor 2ตัวนี้ออกซะก่อนนะครับที่มันบวมเนี่ยนะครับเผื่อแล้วมาวัดค่าเจ้าตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อถ้าตัวนี้นะครับยืดค่าเราก็จะทำการถอดออกเหมือนกันเปลี่ยนไปอีกตัวไปเลยทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยน บ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเรามา ถอดตัวนี้ถอดตัว1ตัว2ก่อนออกก่อนแล้วก็ค่อยมาวัดค่าเจ้าตัวนี้นะครับ
โทรเลย 068 068เจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องแล้วเจอแล้ว
หลุดออกมาแล้วนะครับ <coughs> คือจำด้วยนะครับว่า <coughs> ถ้าเกิดไม่รู้กันจริงๆแล้วพี่ๆเพื่อนๆที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับเราต้องจำไว้ด้วยนะครับว่าขาไหนเป็นขาไหนนะครับเดี๋ยวจะมาตอนใส่เดี๋ยวจะมาใส่กันผิดขา นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ2ตัวนี้ ครับเห็นไหมครับมันจะมีรอยบวมขึ้นมาเห็นไหมครับ จะเห็นว่า capacitor เนี่ย <coughs> หัวบวมขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ นี่แหละ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ2ตัวนี้นะครับมี ค่าเท่ากันนะครับ35โวลต์นะครับ35โวลต์680นะครับ680ไมโครฟารัดนะครับเดี๋ยวก็จะเอาตัวนี้ไปเทียบแล้วก็จะซื้อมาเปลี่ยนนะครับซื้อมาเปลี่ยน <coughs> จะลองวัดตัวนี้ดูก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย นะครับตัวนี้มันยืดค่าไหมถ้ายืดค่าก็จะถอดไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะลองวัดในวงจรวัดในวงจรนะครับมันจะต้องมีการคลาดเคลื่อนนะครับเท่าที่ลุงสันรู้นะครับจะต้องมีการคลาดเคลื่อนแต่ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ
อาทิตย์ก็มี ไม่ต้องตกใจ2 อาทิตย์ก็มี3
นะครับ
อาทิตย์ก็มี เนาะ
วัดในวงจรนี้ยังไงก็ต้องมีการคลาดเคลื่อน
คนผอมจะเป็นอย่างนี้แหละฮอร์โมนคนผอม
นะครับแต่
ก็มันบอกไม่ต้องตกใจ
ยังคงมีความต้านทานนะครับมีความต้านทานอยู่
บางคนเป็น 2-3 อาทิตย์
เห็นไหมครับเข็มจะตีกลับมา
เป็น2-3 อาทิตย์
ส่วน ตัวที่เสียนะครับเรามาดูตัวที่เสียกันดูนะครับ คือตีแบบสุดเลยนะครับตีแบบสุดเลย เนี่ยลุงสันจะต้องเปลี่ยน2ตัวเนี้ยนะครับ <coughs> ทำการเปลี่ยน2ตัวนี้ก่อน
ล้างมะนาวฟูก่อนสิ
และก็จะมาดูกันนะครับว่าไอ้ที่บอกว่าเสียนะครับเสียที่ลุงสันสันนิษฐานเอาไว้2ตัวเนี้ยมันจะใช่อย่างที่ลุงสันคิดไหมนะครับเดี๋ยวก็จะไปทำการต้องซื้อละมั้งเพราะว่าหาในแผงวงจรเก่าคงจะไม่มีส่วนนะครับบางจุด นะครับบางจุดนี้มันอาจจะมีนะครับ บัตรกรีที่น่าจะหลวมหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวลุงสันจะต้องมาทำการเช็คกันดูอีกทีนึง นะครับเช็คดูก่อนว่า มันหลวมจริงหรือเปล่านะครับอาจจะไม่หลวมก็ดีไปนะครับก็มาทำการใส่บัตร capacitor 2ตัวนี้ส่วนไอ้ตัวนี้ที่ลุงสันวัดไปเนี่ย ยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเนาะดูค่าความต้านทานนะครับ ความต้านทาน เท่ากันเลยนะครับ680ไมโครฟาราดนะครับ35 โวลต์นี้นะครับลุงสันก็ได้เจ้า capacitor มาแล้วนะครับ ทำการไปซื้อมานะครับลุงสันไปซื้อมาตอนแรกตั้งใจว่าจะเปลี่ยนแค่2ตัวนะครับแต่ตัวนี้เราก็เก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับสันก็เลยตัดสินใจเลยเปลี่ยนทีเดียวไหนๆจะเปลี่ยนแล้วนะครับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย3ตัวเลยดีกว่าลุงสันก็สั่งซื้อมา3ตัวนะครับ นี่นะครับ ก็เลยสั่ง ซื้อมา3ตัวเลยนะครับเพื่อที่จะมาทำการเปลี่ยนให้จบไปเลยทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเกิดมีปัญหาขึ้นมาอีกนะครับก็คือถ้าลุงสันทำสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปลุงสันก็ต้องขอขมาด้วยนะครับต้องขอขมาไว้ณที่นี้เพราะลุงสันเองไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆเกี่ยวกับ ระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับคือที่ลุงสันมาทำเนี่ยคือลุงสันคิดว่านะครับแนวโน้มที่ลุงสันได้ดูได้ศึกษาใน วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะ น่าจะสมเหตุสมผลกับที่เรานะครับเราปรารถนาอยากจะทำให้มันสมควรสารพูดหรือบอกหรือ แนะนำหรือว่าให้คำอธิบายใดๆไปผิดๆนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับให้กับลุงสันด้วยนะครับคอมเมนต์ก็คือแบบว่าติเตือนลุงสันว่าในสิ่งนี้ลุงสันไม่ถูกไม่ควรอะไรก็นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆติเตือนลุงสันด้วยนะครับ กลัวหลุดนะครับถ้ากลัวหลุดก็ดันให้สุดๆแล้วก็อ้าขาออกก่อนแบบนี้ลุงสันก็ทำแบบนี้แหละ นะครับเท่าที่เคยทำมาก็ทำแบบนี้แหละ นะครับ อ้าขาออกมาให้ขาตึง ให้ขาของเจ้า capacitor ตึงนะครับ ว่ามันจะได้แนบสนิทไปกับ วงจรนะครับ ครับเดี๋ยวลุงสันก็จะตัดขานี้ออก ครับ ขา capacitor ที่เกินออกมานี้ออกนะครับ ถ้าใช้เป็นคีมตัดก็คงจะดีที่ลุงสันใช้กรรไกรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคม นี่นะครับ <coughs> เป็นรอยนิดหน่อยเนี่ย เป็นรอยนิดหน่อยนะคงจะไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยว ลุงสันทินเนอร์นะครับใช้ทินเนอร์ล้างสักนิดนึง ครับนะครับถึงเวลาลุ้นระทึกแล้วนะครับลุงสันก็จะนำเอาไว้เจ้า power supply ของโทรทัศน์เครื่องนี้นะครับมาใส่ และจะลองนะครับ test ดูว่า ใช้งานได้ไหมนะครับเพราะว่าที่ลุงสันเปลี่ยนไปก็คือ capacitor 3ตัวนี้นะครับเราลองมาลองดูกันนะครับว่าที่เท่าที่ลุงสันสันนิษฐานเอาไว้เนี่ยมันจะใช่ไหมนะครับใช่ตามที่ลุงสันสันนิษฐานเอาไว้หรือเปล่านะครับ แล้วเราเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับลอง test กันดูลองเปิดกันดูว่าจะมีภาพไหม
อันนี้พ่อมาบอกมาถามคนนี้ว่ามีคนมาถามกู
ถ้ามีภาพขึ้นนะครับก็โชคดีนะครับที่ลุงสันทำมา ทำในจุดนี้มาถูกวิธีที่ว่า ไอ้เจ้า capacitor 3ตัวที่บวมเนี้ยเป็นตัวจ่ายกระแสนะครับจ่ายแสงให้กับ backlight ของเจ้าโทรทัศน์LG เครื่องนี้นะครับ ครับนี่นะลุงสันก็จะใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับนี่ลุงสันเสียบไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือนะครับจะมาทำการลุ้นนะครับเดี๋ยวลุงสันจะจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็จะเสียบนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเสียบเข้าไปก่อนแล้วจะมาลองดูนะครับว่าเจ้าโทรทัศน์เครื่องนี้ติดหรือเปล่านะครับ ลุงสันก็ซ่อมแล้วประกอบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนว่าจะทำให้เสร็จพอดีง่วงซะก่อนก็เลยไปนอนนะครับนี่ตื่นมาเช้าก็เลยจะมาเปิดให้พี่เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าลุงสันซ่อมโทรทัศน์เครื่องนี้ติดแล้วนะครับ นะครับตอนนี้โทรทัศน์ติดเป็นปกติแล้วนะครับ หลังจากที่ลุงสันเปลี่ยนเจ้า capacitor ตัวนี้ไป3ตัวนะครับ จริงๆแล้วว่าจะเปลี่ยนแค่2ตัวนะครับไหนๆก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียว3ตัวนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่แพงนะครับ capacitor ตัวหนึ่งตัวละ20 บาทนะครับพี่ๆเพื่อนๆไปหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับหาซื้อได้นะครับ ตัวละ20 บาทนะครับแล้วก็เปลี่ยนทีแรกลุงสันจะเปลี่ยนแค่2ตัวก็ ไหนๆเปิดแล้วนะครับเปิดฝาออกมาซ่อมแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเลยทีเดียว3ตัวนะครับจะได้ไม่ต้องเปิดกันบ่อยๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากตอนนี้โทรทัศน์ลุงสันยังไม่ได้เชื่อมต่อสัญญาณนะครับเพราะว่าลุงสันใช้เป็นกล่องนะครับ กล่อง AIS กล่อง AIS กล่องโทรทัศน์ตัวนี้นะครับของ AIS ที่AIS เขาแถมมาให้ตอนที่ลุงสันติดเน็ตบ้านนะครับ AIS เขาแถมมาให้ปกติก็ใช้ตัวนี้แหละครับที่เปิดดูนะครับตอนนี้ไม่ได้ต่อเข้าไปก็เดี๋ยวจะมาทำการต่อแล้วก็ ค่อยมาดูกันภายหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากลุงสันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหากลุงสันพูดอะไรผิดไปทำอะไรผิดไปนะครับโดยที่ว่าลุงสันเองไม่ใช่ช่างนะครับลุงสันทำได้ซ่อมได้ก็เพราะว่าลุงสันเปิดดูในData Sheet นะครับดูใน Google search เข้าไปใน วิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับลุงสันก็เลยทำตามอย่างเขาที่เขาบอกมานะครับก็ศึกษาเอาแล้วก็เลยมาทำลองมาทำดูผลปรากฏว่าก็ติดแล้วเป็นปกตินะครับ ก่อนนี้ตอนที่ว่าโทรทัศน์จะดับก็มีอาการแบบนี้แหละนะครับมีอาการแบบนี้เวลาเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอดูไปเนี่ยภาพเริ่มจะซา จางลงจางลงจางลงนะครับภาพชัดๆก็จะจางลงจางลงแล้วก็หายไปเลยเงียบหายไปเลยพอลุงสันก็ไป search ดูว่าอาการนี้เป็นเพราะอะไรนะครับทาง วิชาชีพเขาก็จะมีรายละเอียดแนะนำมาว่าอาการเป็นอย่างนี้ลุงสันก็ทำตามเขาทำตามที่เขาบอกแล้วก็วิเคราะห์ตามที่เขาแนะนำมานะครับก็ตอนนี้ติดแล้วนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วลุงสันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาฝากพี่ๆเพื่อนๆก็ลองทำตามลุงสันกันดูนะครับทำแบบที่ลุงสันทำกันดูนะครับมาเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอหน้านั้นลุงสันจะมาทำอะไรอีกนะครับลุงสันก็ยังไม่รู้นะครับก็มาติดตามรับชมกับลุงสันนะครับกับในคลิปวิดีโอหน้าไม่รู้ลุงสันจะทำอะไรอีกนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปด้วยคำว่าสวัสดีนะครับพบและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อน แมวพ่อฟังเหรอลูกแมวกันเร็ว แมว แมว แอว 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 แอวลูกแอว แอวหนูอยากนอนเหรอลูกเหรอ อยากนอนเหรอ อ้าวอยากนอนป่ะหอมพ่อทีก่อนเหรอหอม หอม หอมหอมเลย
บังคับมัน
หมาน้อยเอ้ย
หาไม่เจอ
หมาสองตัวเลย
หาไม่เจอ
หมาสองคนเลยไม่ใช่หมาสองตัวหมาสองคน
เนี่ยอาจารย์เขาจะเรียกคนที่บ้านก็มี4 คนอาจารย์บอก